อืม
คือมีจิรีเด้
หลายอยู่หลายอยู่มันขอนกันอยู่ฟังเพีย
อ๋อ แม่นบ่ขอเสียงวัยรุ่นทางสารคามอีกรอบหน่อยจ้า
อืม
ผู้สาวเสือขาวไหม
มันเต้นแต่เพลงแรกจนฮอดเพลงหนูมาได้น่ะ
นี่บาดนี้
ขนาดเพลงจอดมันยังเต้นอยู่คือเก่าอยู่ไอ้แสง
อัน ด้านหน้าเวทีเพิ่นก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะแต่ด้านหลังนั้นไม่สนแล้วค่ะใครจะดูก็ดูฉันจะเต้นอย่างเดียว
เออ ธรรมดาละเพิ่นมักม่วนอืม
มักมวนเขาให้อยู่ด้านหน้าเด้บ่ได้อยู่ด้านหลังเด้เอื้อย
มาด้านหน้าบ่ได้ตัวละ แง่มาบ่ได้ เก้าอี้เต็ม
อ๋อนึกว่าแต่เหม็นกุยอันหมอลำซะดอก
อืม โอ้โหบ่เหม็นดอกบ่เหม็นดอก โอ้
ปาดคุณแม่
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอีแม่นั่งร่ำได้ลูกหล่ะอุ้งอิง
แล้วแต่งตัวแข่งหมอลำเป็นบ่นี่
เพิ่นฟันรับตั้งแต่เก้าโมงพุ่นเลยเนี่ยแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้าพุ่นเลยนี่เพิ่นว่ามาถ่ายเบิ่งอุ้งอิง
โอ้ คุณน่ะ คุณแม่ก็งามแล้วเนาะ แต่ว่าขอให้คุณลูกงามมือหนึงนะแม่เด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อแต่ว่าแม่อย่าถามหลาหลายเด้องวดนี้เด้องวดแล้วงวดที่แล้วนะมันได้จ่ายเพิ่นอยู่
เออธรรมดาละธรรมดางวดที่แล้วยังมาใจงวดนี้ งวดนี้คือที่เส้นมาได้ดอก
หาเงินไปจ่ายเพิ่นซะก่อน
เออหาเงินไปจ่ายมันสักก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะอันพี่ๆคะผู้ใดอยู่ด้านหลังอย่าสู้มาหาหลาไรเด้อหนาเยอะได้เนี่ย
โอ้ บรรยากาศบรรยากาศบ่ค่อยปลอดโปร่งปานใดปานใดอยู่ในโดม
เอา สิ
อืมก็เลยหนาอยู่ในจักหน่อยอืม ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่ โอ้ของท่านคือฮ้อนเนี่ย
ปาดข้างล่างก็ว่าบ่ฮ้อนติ ข้างเทิงนี่คือฮ้อนเด้อีแม่ โอ้ยเนาะ
สงสัยเขาจะอยู่สูง
เนาะ
น่าจะยึดติดเพดาน อ้าวบ่บอกหลายแก่ห้างจะให้อีหลาบอกข้อบอลเข้าซื้อในกับพี่กับต่อยเวลามีหน่อย
เจ้าคือลิ้นพัน
ไอ้ใส่เล็กกัดเจ้า ก็เลยบอกว่าค่อยของมาได้
พิเศษสาวโสดในรอบนี้นะคะขอเสียงคนที่มากับแฟนมาได้มากับหมู่ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเด้อขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะเด้อ ลองในซอยกันลองเด้อพี่น้อง วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา น้องที่เสือปุ๋ยแพงมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห่าง รู้สุดแค่เข้ากระเพราข้างทางดีแม่กับพางานตลาดนะวันเสาร์น้องที่รถทางมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็แจ้งค่อยสร้างสู่เอา น้องย่านแต่อายโอ้ น้องที่เสือปุ๋ยแพงมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห่าง รู้สุดแค่ข้าวกระเพราข้างทางดีแม่กับพางานตลาด วันเสาร์น้องที่รถทางมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็แจ้งค่อยสร้างสู่เอา น้องย่านแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ย่านแต่ อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ เดี๋ยวพอกับยาในช่วงเตยล่าเด้อค่ะอีพ่ออีแม่อย่าเฝ้ากลับเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ส่งมอบความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มมากความ สามารถ ตันอัครพลเพชรบ้านแพง ฟอนไทยลำเพลินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ